สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซุ้มมหนึ่งค่ะ ซุ้มหนูเนี่ยเป็นซุ้มเกี่ยวกับกิจกรรมบูรณาการหน่วยที่ สาม ค่ะ โดยจะเป็นซุ้มเกี่ยวกับ บทบาทสมมุติในการบริหารประเทศ และทรัพยากรค่ะ โดยเรามีโจทย์ให้แก้อยู่ ห้า ข้อค่ะ ก็คือ ถ้าการบริหารประเทศเป็นอย่างไรค่ะ โดยพวกหนูเนี่ยอยากให้ประเทศของหนูเองเนี่ยบริหารคล้ายอเมริกาแล้วก็ระเบียบคล้ายกับเยอรมันค่ะ เพราะว่าคนในประเทศเขาเนี่ยเวลาเจอขยะเขาจะนำขยะไปแลกกับเงินเพื่อให้ประเทศเขาไม่มีขยะค่ะ ข้อที่สองถ้าเศรษฐกิจที่ไม่ดีเราควรทำอย่างไร พวกหนูตอบว่าถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยหรือบกพร่องทางการค้า หนูก็จะแก้ปัญหาให้ตรงจุดค่ะ หรือว่าเป็นการปรึกษาประเทศอื่นๆที่มั่นคงทางด้านการค้าขายค่ะ ข้อที่สามการปฏิบัติตัวในประเทศเป็นอย่างไรค่ะ ก็กฎการปฏิบัติตัวในประเทศของหนูนะคะ ข้อหนึ่งจะไม่มีการเสียดสีทางเพศ ฐานะ หน้าตาหรือและสีผิวค่ะ เพราะว่าประเทศส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีการเสียดสีดังนั้นฐานะหน้าตาสีผิวมันก็ต้องเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ว่าหนูไม่อยากให้มีเพราะว่าหนูคิดว่ามันน่าจะเป็นการขจัดหนึ่งในปมด้อยของคนในประเทศค่ะ ข้อที่สองจะไม่มีการสูบบุหรี่หรือว่าสารเสพติดค่ะ ในข้อที่สามเนี่ยทุกคนในประเทศก็ต้องขับรถไฟฟ้า เพื่อลดคาร์บอนไดออกไซด์และก็ฝุ่นค่ะ โจทย์ข้อที่สี่เราอยากให้ประเทศของเราเป็นรูปแบบไหน รูปแบบประเทศส่วนใหญ่จะเน้นไปทางการท่องเที่ยว และการเกษตรในบางพื้นที่ค่ะ รูปแบบในภาคต่างๆ จะมีรูปแบบที่ต่างกันไป เช่นภาคเหนือ จะเน้นไปทางการท่องเที่ยวค่ะ ภาคกลางเนี่ยจะเน้นไปทางการเกษตร เพราะมีพื้นที่เหมาะสมสำหรับการเพาะปลูก ภาคเฉียงใต้เนี่ยจะเน้นไปทางอุตสาหกรรมเล็กน้อย เนื่องจากภาคนี้เนี่ยเป็นภาคที่พื้นที่ไม่ได้กว้างขวางมากค่ะ ภาคใต้เนี่ยจะเน้นไปการการท่องเที่ยวแล้วก็การประมงค่ะ ในคำถามข้อสุดท้ายเนี่ยลักษณะการใช้ชีวิตของคนในประเทศที่พวกหนูสร้างขึ้นมา ในแต่ละภูมิภาคจะมีประชากรอาศัยอยู่ไม่เท่ากันค่ะ ในภาคเหนือจะมีอากาศที่หนาวจัด แล้วก็มีหิมะตลอดทั้งปีค่ะ ภาคเหนือจะมีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศค่ะ ภาคกลางจะมีอากาศอบอุ่นแล้วก็เย็นสบายค่ะ ภาคกลางจะมีฤดูกาลที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นฤดูหนาวที่หิมะตก ฤดูฝนเป็นต้นค่ะ โดยนอกจากนี้ภาคกลางเนี่ยยังมีผู้คนอาศัยอยู่มากที่สุดเมื่อเทียบกับภาคอื่นๆโดยมีประชากรอาศัยอยู่ทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศค่ะ ในภาคเฉียงใต้เนี่ยจะมีอากาศที่ร้อนและเป็นแถบทะเลทรายค่ะ มีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศค่ะ และสุดท้ายในภาคใต้ค่ะ มีสภาพอากาศที่ร้อนปานกลางและมีอากาศเย็นสบายในตอนเช้าค่ะ ภาคใต้เป็นพื้นที่ที่ติดกับทะเลค่ะ นักท่องเที่ยวจะนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มักจะมาเที่ยวในทางภาคใต้ค่ะ โดยมีประชากรอาศัยอยู่ทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศค่ะ ในหัวข้อที่สองนะคะ ก็เกี่ยวกับวิชาสุขศึกษาด้านการปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ โดยทางด้านนี้จะเป็นผลงานของห้องหนูเองค่ะ โดยเนื้อเรื่องก็จะเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเช่นการห้ามเลือด มีดบาด แผลแผลลูกแทง บาดแผลช้ำเป็นต้นค่ะในความรู้ที่หนูได้จากวิชาบูรณาการนะคะ ทางด้านวิชาประวัติศาสตร์เนี่ย ตัวชี้วัดและการเรียนรู้ของหนูจะได้เรียนรู้ที่มาประวัติศาสตร์ และพัฒนาการทางสังคมค่ะ เศรษฐกิจการเมืองของประเทศต่างๆ ในภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ วิชาการงานอาชีพเนี่ย ตัวชี้วัดและการเรียนรู้ของห้องหนู จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหา และการแก้ไขปัญหาในการทำงานทำงานต้องมีสติ และห้ามใช้อารมณ์เข้าใจถึงกระบวนการในการแก้ไขปัญหาค่ะ วิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ตัวชี้วัดและการเรียนรู้จะเป็นเกี่ยวกับพัฒนาการของวัยรุ่นค่ะ และบอกลักษณะอาการของผู้ติดสารเสพติดป้องกันค่ะ มาที่วิชาวิทยาการคำนวณเนี่ย ตัวชี้วัดและการเรียนรู้เนี่ยทำให้เราได้เข้าใจถึงเทคโนโลยีชีวิตประจำวันการนำมาประยุกต์ใช้ค่ะ พร้อมทั้งวิเคราะห์สาเหตุของปัญหาค่ะ วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ ในตัววิชาสังคมตัวชี้วัดและการเรียนรู้จะได้รู้ถึงหลักการและเจตนารมณ์โดยการสร้างที่สำคัญค่ะ ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรฉบับสมบูรณ์ปัจจุบันค่ะ วิชาภูมิศาสตร์ตัวชี้วัดและการเรียนรู้เนี่ยพัฒนาการทางสังคมเศรษฐกิจ และการเมืองของประเทศในภูมิภาคต่างๆของตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ วิชาหน้าที่พลเมืองเนี่ยตัวชี้วัดและการเรียนรู้จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแสดงออกเกี่ยวกับสิทธิของตัวเองและการเคารพสิทธิของบุคคลอื่นๆค่ะ ในวิชาศิลปะวิชาสุดท้ายเนี่ยตัวชี้วัดของเราจะเป็นการจะเป็นเกี่ยวกับบรรยายความแตกต่าง และความคล้ายคลึงกันของงานทัศนศิลป์และสิ่งแวดล้อมโดยใช้ความรู้เรื่องทัศนธาตุค่ะ